ทำบ่ายธรรมะสวัสดีครับ ปากมีธรรมะมือมีธรรมะพูดกับพระอาจารย์ทุกครั้งต้องประนมมือทราบไม่ทราบ ธรรมะสวัสดีครับ เสียงไม่ดังลูกธรรมะสวัสดีครับ โอ้โหชื่นใจอ่ะพระอาจารย์ยังไม่รู้เรามาจากไหนเลย อ้าวหนึ่งสองสามเรามาจาก ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ อันนั้นตรงเตรียม เตรียมอยู่ไหนลูกตบที่หน้าขาลูกเตรียม เตรียม อันนี้ ว่าตามพระอาจารย์เลย จ้ะ บอกกับม้วนม้วนแม่คู่เบิ้งด้วยแม่คู่เด้อแม่คู่ทางเอาหน่อยจ้ะเพิ่นว่าบอกตามพระอาจารย์ด้วยลูกจ้ะ โอ้จะเพิ่นสอนอย่างนี้สอนใดสอนดีแต่เนอะ ต่อปากต่อคำ ถ้าถ้าหนูไม่ใช่ผู้หญิงนะ ถ้าหนูต่อปากคำพระอาจารย์เพ่งเล็งหนูไว้ก่อนเลยหนูต้องเป็นสาวประเภทหนึ่งเออฟังเดียว โอ้ยแต่แต่มาแล้วตรง ว่าตามพระอาจารย์เตรียม เตรียม ตบที่หน้าขาลูกต่อไป เออ โอ้ยพระอาจารย์ยังมาเจ็บ เตรียม ปรบมือนะครับ ผู้ใดตบสองเถื่อ พระอาจารย์เป็นคนจริงจังในชีวิตแท้เลยลูก เครียด เสียออกมายืนเป็นผู้พระอาจารย์เอา เอาวะเอางั้นตรงปรบมือนะครับ อย่าให้แนมลอดแว่นครั้งที่หนึ่ง มันจะมีแนมลอดแว่นครั้งที่สอง นั่งตรงปรบมือนะครับ เออ เอออีหยากระดับปรบมือสื่อ ปรบมือห้าครั้ง อย่างนี้ลูกฟังฟังฟัง การปรบมือที่ดีต้องฟังคนหน้าตาดีที่สุดในโลกพูดให้ฟังครับ เดี๋ยวฟังเสียงอย่างเจ้าที่มาสื่นส้มเหยียงอุ้ยนะ อุ้ยแต่เดี๋ยวประจำกดไหล แปะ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  เอาไปนี่พูดแล้ว การมือเลยแปะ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 นะห้าครั้งเลยนะแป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 ะอ่ะเดี๋ยวปรบมือห้าครั้ง นั่นสุดยอดเอาต่อไปผู้ใดเกินพระจันทร์เต้นไก่ย่างนี่เนาะ เอาแม่ล่ะ มันเป็นไก่ย่างธรรมดาอาจารย์เซ เซเอาจริงๆเขาโอ้เจอคนเคยเผาไหม ตรงตรง ปรบมือหนึ่งครั้ง เดี๋ยวสองไหนสองไหนพระอาจารย์ก็มีมือยืนอยู่ไหนปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ตบขาห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ตบพื้นห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ตบแก้มห้าครั้ง ไม่ได้ยินเอาไปตบแก้มห้าครั้ง เอาสู้กันแปะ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  ตบแก้มห้าครั้งแปะแปะแปะตบให้ดังกว่านี้แปะแปะ ตบให้ดีอีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ดึงหูห้าครั้ง เอา เอาเอาไปดึงหูห้าครั้งจึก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  เอาใส่เสียงเลย ดึงหูห้าครั้งจึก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 ดึงให้ดังกว่านี้ ดึงใหม่อีกที ดึงให้ดีกว่าเดิม หัวเราะห้าครั้ง ไอ้ยัง หยุดก่อนลูกหยุดหัวเราะก่อนลูก พระอาจารย์จะเป็นลม ทำหัวเราะเหรอเออมันอย่างนี้ลูก พระอาจารย์เคยมีเพื่อนลูก เดี๋ยวจะบอกซื้อน้ำก่อน ตอนที่ท่านบวชเป็นพระ เออเดี๋ยวจะบอกจะหรอก ท่านโรงพยาบาลที่อุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ โรงพยาบาลร่มเกล้าโรงพยาบาลอุบลรัตน์ท่านไปหมด ท่านปฏิเสธในการเข้าโรงพยาบาลเพราะอะไรหมอว่าดี มีมือหนึ่ง ขึ้นรถเมล์ไปลงอยู่หน้าโรงพยาบาล เอาเจ้าสู้ พอไปถึงลูก ศรีมหาโพธิ์เขาทำไง มีน้ำมาต้อนรับแล้วไปทุกโรงพยาบาลไม่มีน้ำมาให้ไม่มาต้อนรับแต่ไปท่าน โอ้ จากนั้นเป็นต้นมาท่านไม่เคยเข้าโรงพยาบาลอื่นเลย ทุกวันนี้พระอาจารย์ยังไม่กล้าไปเยี่ยมท่านเลย พวกเขาจะดึงไปเอามาเพื่อนกันเดี๋ยวมาอยู่ด้วยกันเลยตายเลย เพราะฉะนั้น ที่จริงศรีมหาโพธิ์นี่มันเป็นโรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลบ้า
โรงพยาบาลบ้าเหรอ
โรงพยาบาลสำหรับคนบ้า
อ้าว ใช่เหรอ ใช่ไหมลูกใช่ไหม
แมน
แม่เหรอ ยักษ์เหม็นเอาว่าทำให้ฉันก่อนเอาเดี๋ยวจะให้ดูว่าศรีมหาโพธิ์ดีวันนี้ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
อย่าได้ขาดที่
บ่มีเห็นเสือพระอาจารย์ จะให้ว่าหลังแอคเซนมันเสือออกกันนะเอามาตามเรื่องตามมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ต้องจำให้ได้ลูกนะถ้าเดี๋ยวพระอาจารย์จะให้มาเดินมามาพูดโชว์ตรงนี้เลยมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดหายไปสักสลึง มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดหายไปสักสลึง มันมีน้อยเกินไปควรคำนึง มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดหายไปสักสลึง มันมีน้อยเกินไปควรคำนึง
ไปก็เอาไปขาย
สามสลึงต้องอยู่ที่ศรีมหาโพธิ์ สามสลึงมันรับไปไหน
สองบาท
ไม่เต็มบาท สามสลึงหนึ่งสลึงสองสามสลึงบาทนึงไม่กี่สลึง
หนึ่งสี่
สี่สลึงสี่สลึงเป็นหนึ่งบาทนะลูกนะ ใครยังไม่เรียน สี่สลึงเป็นหนึ่งบาทเพราะนั้นสามสลึง
สองสาม
เจ็ดสิบห้าสตางค์ครับเจ็ดสิบห้าสตางค์มีเธอว่าไม่เต็มบาทคนเดียว สามสลึงว่าเจ็ดสิบห้าสตางค์ หรือหรือไม่เต็มบาทไหม ไม่เต็มเนาะ นี่ทุกวันเหมือนกันลูกพระอาจารย์เวลาไปบิณฑบาตเนี่ยเนรก็เดินตามหลัง
บาท
เออบิณฑบาตไงลูกพอบิณฑบาตไม่ไปกลับมาเนี่ยเนรเนรพระอาจารย์ก็มาเปิดบาตรดูไปเอาพระอาจารย์พระอาจารย์ไม่เต็มบาตรด้วยนี่มันเอา ไม่เต็มบาตรหรอ มันก็บ่เต็มเบิดปีแล้วเนี่ยนี่เนาะ อยากเต็มบาตรชุ่มเจ้ากับใส่บาตรที่ไหนมั้ยใช่ไหมลูก
แล้วก็มาบาทบินทบาท
โอ้จักเอียงนะ ไปปวดหัวน้ำเจ้าอันนั้นก็ตรงเตรียม เตรียม เตรียมเดินตัว อ่ะตบนะครับเดินตัว ว่องไว ก้าวหน้า เดินตัว ว่องไว ก้าวหน้า สองมือสองมือซิบไปหน่อยซิบเออซิบไปเลยเดินตัว ว่องไว ก้าวหน้า เดินตัว ว่องไว ก้าวหน้า อ่านั่งตรง
นั่งตัวตรง
หนูรู้ไหมมาวันนี้ตรงกับวัน มาค่ะมีมาค่ะมีมาค่ะเพราะคนยี่ห้า เออ วันนี้เรามาเนื่องในวันที่เกี่ยวเนื่องกับสัปดาห์มา
บูชา
วันนี้สืบเนื่องจากวันมา อะไรลูกวันมา มา สุดยอดมาฆบูชาวันนั้นเราเมื่อสักครู่นี้เราฟังมาแล้วอย่างเจ้าเป็นอย่างนี้เป็นแนว เออมองห้องหอดมองหัวกับพวกพระอาจารย์ในลูกพระอาจารย์ที่หัวจะหัวอย่าง เออ ตะกี้เนี่ยพระอาจารย์รู้สิหัวเรื่องอาจารย์รู้สิหัวแล้วสิหัวแล้วสิหัวแล้วเออพระอาจารย์จะได้ตั้งตัวไงลูกบอกกันหน่อยลูกเพื่อนเพื่อนกันเอาแล้วกูสิหัวแล้วทุกกูสิหัวแล้วมึงซอยกูเออพระอาจารย์จะได้ตั้งตัวเอานั่งตรง วันนี้ลูกนะ เราอย่างน้อยเรามาต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไร ไม่รู้นี่ไม่รู้ ยอด พระอาจารย์จะไม่พูดบาลีลูกนะ จะไม่ โมไม่เอาเลยอย่างอย่างวันนี้ อ้าว อย่าบอกแล้วก็ร้อยท้ายคลิปอาจารย์ วันนี้เป็นวันสำคัญในทางศาสนาโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชา ทีนี้ ก่อนอื่นพระอาจารย์อยากให้เราจำได้แบบแม่นๆเลยลูกว่าวันนี้มันสำคัญยังไงเอาว่าตามพระอาจารย์เตรียม นั่งตรง เอาว่าตามดูนะว่าตามเดี๋ยวพระอาจารย์ให้ว่าตามเสร็จแล้วใครจำได้ จะให้ออกมายืน ใครจำไม่ได้ก็จะออกมายืน อ่าเตรียมมาฆมาฆบูชา ไม่ดังลูกมาฆมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสาม คนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกัน จตุรงคสันนิบาต วันประกาศมหัศจรรย์ พระอรหันต์ มาชุมนุมกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ใครได้และยกมือขึ้น ยังบ่ต้องมา อย่ายกมือเลยพระอาจารย์ออกให้เบาเลย ฮัลโหลอย่าเพิ่งวางสายพระอาจารย์ลูกฮัลโหล ได้หรือยัง ได้แล้วใครได้แล้ว ยกมือพลิกช่วยกัน มิด มิดซีรี อ่ะอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวจะแบ่งแบ่งเป็นช่วงเดี๋ยวเบื้องต้นเอา ฝั่งนี้ แบ่งแบ่งสามหนูอยู่ซื่อๆฝั่งนี้แบ่งเป็นสามแล้วนะเดี๋ยวจะให้แข่งกันลูกใครจะได้ก่อนเอาแต่ใครได้ก่อน อ้าวเนี่ยครั้งนี้ครั้งนี้ อยู่นิ่งๆอ้าวครั้งนี้ฟังนะลูกนะเดี๋ยวจะให้แข่งกันใครได้ ก่อนท่องได้ก่อนพระอาจารย์มีรางวัลให้ บอแมน ตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับ แล้วแต่ที่ไปแท้ก็ไป
กลับกลับไม่ได้
เอานั้นลงฝั่งนี้ลงนะฝั่งนี้นะอันนี้เอาคุณต้นเอาพร้อมกันก่อน อ่ะพร้อมกันลูกนะเอาให้พร้อมกันดังๆเลยนะเดี๋ยวจะให้แข่งกันแบ่งกันฝั่งฝั่งนี้สามฝั่งนี้สามแถวเอาเตรียมนะลูกนะเอาตรง
เรียบ
มาฆะมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสาม คนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกัน จตุรงคสันนิบาต วันประกาศมหัศจรรย์ พระอรหันต์ มาชุมนุมกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ อาจารย์จะไม่พูดให้มันให้มันยากลูกให้หนูจำง่ายๆหัวใจของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้วันมาฆบูชามีอยู่สามอย่างเอาว่าตามอาจารย์หัวใจพระพุทธศาสนา มีสามอย่าง หนึ่ง ไม่ทำบาป สอง ทำแต่ความดี สาม ทำจิตใจให้สะอาด หนึ่ง ไม่ทำบาป สอง ทำแต่ความดี สาม ทำจิตใจให้ใสสะอาด ง่ายลูกได้ง่ายไหม ไม่ต้องเอาบาลีลูกไม่ต้องเอาบาลีหนึ่งหนึ่งทำ หนึ่งทำชั่วโอ้ หนึ่งให้ทำชั่วมันโบแมนหนึ่ง ไม่ทำความชั่วลูกเนาะ ไม่ทำบาปลูกไม่ทำบาป ก็คือไม่ทำความชั่วสองให้ทำแต่ความดีสามทำใจให้สะอาดแค่นี้จำได้ลูก เออหนึ่งคือหนึ่ง ไม่ สอง สาม เออทำจิตใจให้ใสสะอาดขาวสะอาดลูกอ้าวเตรียม เตรียม เตรียม อ้าวว่าตามพระอาจารย์เยาวชนที่ดี อ่ะคำว่าเยาวชนที่ตกที่หน้าขาเลยเยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย เอามือนี่สองมือเลยยิ้มน้อยจิ้มที่แก้ม ยิ้มน้อยน้อย เยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย ยิ้มสองมือลูกยิ้มสองมือยิ้มน้อยน้อย เยาวชนที่ดี ดังๆเยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย ยิ้มลูกยิ้มนี่ ยิ้มงามๆทุกอาจารย์เลย เอาเยาวชนที่ดี ตบที่หน้าขาลูกตบที่หน้าขาเยาวชนที่ดี อนุญาตให้นั่งสบายลูกนะอาจจะนั่งขัดสมาธิใครนั่งสะดวกก็นั่งขัดสมาธิก็ได้ลูกพระอาจารย์ไม่ว่านะเออนั่งขัดสมาธิก็ได้เออเราก็อาจจะนั่งให้สะดวก ฮะ เหยียดเท้าเหยียดไม่ได้ลูกตรงนี้มีพระพุทธรูปด้วยเหยียดไม่สุภาพลูกอนุญาตให้นั่งขัดสมาธิก็ได้ใครที่นั่งสะดวกลูกนะอ่าอ่าเตรียมมาดังๆมาตามอาจารย์เยาวชนที่ดี ตบที่หน้าตบที่หน้าครับเยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย สองมือลูกสองมือยิ้มน้อยน้อย เยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย หัวมือสองข้างลูกเนี่ยในดวงใจ นี่สองมือลูกสองมือในดวงใจ เยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย สองมือยิ้มแก้มกันยิ้มน้อยน้อย เยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย ในดวงใจ เยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย ในดวงใจ นี่ลูกอยู่นี่นะ เมตตาไว้ เมตตาไว้ เยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย ในดวงใจ เมตตาไว้ ทำลูกหัวใจลูกโลกร่มเย็น ลูกหัวใจลูกโลกร่มเย็น เป็นสุขเอ่ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอาเอาเตรียมใหม่น้ำตรง เยาวชนที่ดี ยิ้มน้อยน้อย ในดวงใจ เมตตาไว้ โลกร่มเย็น เป็นสุขเอ่ย อ่ะต่อไปพระอาจารย์จะไม่ว่ามาไม่รู้นะให้เราพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ยิ้มน้อยน้อย ในดวงใจ เมตตาไว้ โลกร่มเย็น เป็นสุข
สุดยอดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้แข่งกันนะแบ่งแบ่งแบ่งกันแล้วแบ่งกันแล้วทีนี้ฝั่งนี้สามฝั่งนี้สามสามแถวลงนะจะให้แข่งกันใคร ที่จำได้เสียงชัดเจน พระอาจารย์ มีรางวัลให้ บ้านพร้อมหนี้สิน รับไปเลย อันนั้นตรง เอา เตรียม อ่าเดี๋ยวเอาพร้อมกันหนึ่งรอบก่อนนะเยาวชนที่ดีหนึ่งสองสาม
เยาวชนที่ดี
ดังๆ
ยิ้มน้อยน้อย ในดวงใจ เมตตาไว้
ดัง
โลกร่มเย็นเป็นสุข
สุดยอดอ่ะต่อไปเดี๋ยวจะฟังสองสองฝั่งโลกฝั่งนี้นะฝั่งนี้อย่าพึ่งนะครับรอเยาะเย้ยฝั่งนี้ เงียบไปนี่หนึ่งสองสามนี่เจ็ดนอซาวันทูที่นี่ ฝั่งนี้ลูกนั้นนี่เจ็ดนอซานี่วันทูทรี เอาให้ดังลูก ให้ดังแล้วก็ให้กลบเสียงฝั่งนู้นให้ฝั่งนู้นไม่เกิดไม่ได้อีกเลย เอาเตรียมลูกสามแถวลูกนะฝั่งนู้นเตรียมเยาะเย้ยไว้ลูกอย่าเพิ่งทำอะไร ฝั่งนี้ตั้งสติให้ดีคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ลูก เอาดังๆเตรียม หนึ่งสองสามเยาวชน ดังๆ เอียง อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก จักอะไรก็ไม่รู้เลย เอ้า พอพอพอแล้วใช่ไหมเอาเสียงแค่นี้ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวให้เขาแก้ตัวอีกไหมลูกให้เขาแก้ตัวไหม เดี๋ยวถามเราก่อนหนูอยู่อยู่ซื่อๆหนูจะแก้ตัวไหมสามแถวนี้จะแก้ตัวไหม เอาดังๆตั้งสติให้ดีเตรียม เตรียม หนึ่งสองสาม สุดยอด เดี๋ยว ต้องฟังเสียงฝั่งนี้ก่อน หนู ทั้งหมดหนึ่งสองสาม เตรียมเยาะเย้ยฝั่งนู้น ตั้งสติให้ดี เอาเตรียมฝั่งนี้ลูก หนูไม่ต้องไปช่วยเขา รอเยาะเย้ยอย่างเดียว ฝั่งนี้ เตรียม นั่งตัวตรงโอ้ยนั่งไง นั่งตัวตรงเตรียม หนึ่งสองสามเยาวชน